ครับขอต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับเข้าสู่การสามัคคีธรรมผ่านทางออนไลน์นะครับพี่น้อง ในเดือนที่ผ่านมาเราได้งดนะครับเพื่อให้มีการจัดเตรียมสำหรับเทศกาลคริสต์มาสนะครับแล้วก็ปีนี้นะครับเดือนมกราเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งกับ การสามัคคีธรรมผ่านทางออนไลน์นะครับเชื่อว่าพี่น้องหลายท่านก็ รู้สึกขาดอะไรไปบ้างนะครับเอาละเราจะ ยังไงก็ตามเรากลับมานะครับทุกวันพฤหัสบดี 19:30 น.นะครับพี่น้องจะนมัสการด้วยกันอธิษฐานด้วยกันและก็ทบทวนพระวจนะด้วยกันนะครับ พี่น้องที่เข้ามาแล้วก็ช่วยกันนะครับกดแชร์ไปให้กับพี่น้องที่ยังไม่ได้เข้ามานะครับในค่ำคืนวันนี้อยากนำพี่น้อง เริ่มต้นด้วยการแสวงหาพระเจ้านะครับ บอกพระเจ้าเมื่อเราแสวงหาพระองค์พระองค์เป็นผู้ที่เยียวยารักษาเมื่อเรามีพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเรานะครับในค่ำคืนวันนี้ เราได้เตรียม ใจด้วยกัน ด้วยการร้องเพลงนี้นะครับ ข้าแสวงหาต้องการโปรดเหนือผู้ ใด โปรดทรงรักษาข้าเชื่อพระองค์จะเยียวยา ข้าจึงเข้ามาโดยพระสัญญาเข้าใกล้ พระองค์ ขอปกคลุมตัวข้าไว้และทรงสัมผัส และโดยพระนามเมื่อข้าร้องเรียกพระเยซู ผู้ทรงรักษาทุกโรคภัยทรงฤทธา พระหัตถ์พระองค์ทรงยื่นออกมาให้ข้ามองเห็น ทุกสิ่งที่สำเร็จแล้วบนกางเขน รอยแผลพระองค์นำการเยียวยา โลหิตพระองค์ทรงมอบชีวาพระคำพระองค์ทรงทำให้ข้าได้มีเส รี กางเขนพระองค์นำข้าเข้าไป ในที่ประทับแห่งฤทธาพระสิริและทรงสัมผัสให้ข้าได้หายดีโดยพระองค์ และโดยพระนามเมื่อข้าร้องเรียกพระเย ซู ผู้ทรงรักษาทุกหัวใจทุกวิญญาณ พระ หัตถ์พระองค์ทรงยื่นออกมาและสัมผัสข้า พระองค์ทรงปลดปล่อยข้าจากแผลที่ข้ามี รอยแผลพระองค์นำการเยียวยา โลหิตพระองค์ทรงมอบชีวา พระคำพระองค์ทรงทำให้ข้าได้มีเสรี รอยกางเขนพระองค์นำข้าเข้าไป ในที่ประทับแห่งฤทธาพระสิริ ทรงสัมผัสให้ข้าได้หายดีโดยพระองค์ ข้าเพียงรอยแผล รอยแผลพระองค์นำการเยียวยา โลหิตพระองค์ทรงมอบชีวา พระคำพระองค์ทรงทำให้ข้าได้มีเสรี นำข้าเข้าไปในที่ประทับแห่งฤทธาพระสิริ ทรงสัมผัสให้ข้าได้หายดีโดยพระองค์ เมื่อข้ามองดูพระองค์ จิตใจข้ามีความหวัง วิญญาณข้าได้เติมเต็มความเชื่อล้นจากหัวใจ เมื่อข้าสัมผัสพระองค์ ทุกสิ่งต้องเปลี่ยนแปลงไป ข้าจงชูมือขึ้นสูงและรับเอาทุกสิ่งไว้ เมื่อข้ามองดูพระองค์ จิตใจข้ามีความหวัง วิญญาณข้าได้เติมเต็มความเชื่อล้นจากหัวใจ เมื่อข้าสัมผัสพระองค์ ทุกสิ่งต้องเปลี่ยนแปลงไป ข้าจึงชูมือขึ้นสูงและรับเอาทุกสิ่งไว้ รอยแผลพระองค์นำการเยียวยา โลหิตพระองค์ทรงมอบชีวา พระคำพระองค์ทรงทำให้ข้าได้มีเสรี กางเขนพระองค์นำข้าเข้าไป ในที่ประทับแห่งฤทธาพระสิริ ทรงสัมผัสให้ข้าได้หายดีโดยพระองค์ และทรงสัมผัสให้ข้าได้หายดีโดยพระองค์ และทรงสัมผัสด้วยปีกแห่งการรักษาของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าในค่ำคืนวันนี้เราทั้งหลายแสวงหาพระองค์เพื่อทุกสิ่งในชีวิตของเราจะกลับมารื้อฟื้นและคืนดีและได้รับการฟื้นกำลังขึ้นใหม่ในพระองค์ข้าแต่พระเจ้า เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับค่ำคืนวันนี้ที่เราเริ่มต้นในการแสวงหาพระองค์ด้วยกันในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนครับพี่น้องแสวงหาพระเจ้าทุกสิ่งในชีวิตของเราจะกลับมาดีแน่นอน อาเมนครับ ขอคืนเวลาให้พิธีกรเลยครับ